เขาคือแบบเจ๊จ้อเขาก็คือแบบ สวัสดีค่ะคุณครูปูเป้นะคะเออ ส่งของขวัญกันมาอั่งเปาอั่งใจรับคาไลท์เลยค่ะเขาจอเข้าใจแล้วส่งอั่งเปาให้หนูด้วยนะคะเขาจอเข้าใจส่งอั่งเปาเขาจอเข้าใจส่งอั่งเปาแค่นั้นเลยเขาจอเข้าใจแล้วก็ส่งอั่งเปาง่ายๆเลยนะ ง่ายๆเลยนะ ง่ายๆเลยไม่ต้องคิดเยอะคิดมากนะส่งอั่งเปา วันนี้วันตรุษจีนค่ะขออั่งเปาด้วยจ้ะวันนี้เพิ่งทำบุญไป ทำบุญกับวัดไปสองหมื่นวันนี้ อืม โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอั่งเปามาแล้วขอบคุณค่ะโอ้ยพี่คิมขอบคุณค่ะพี่คิมขอบคุณค่ะ อืมทำบุญไปสองหมื่นบาทนะคะวันนี้จบๆไปก็ ทำบุญงานวัดนะแล้วก็เขาก็จะมาเชิญให้เป็นไปเป็นประธานนะคะเปิดพิธีเปิดงานประจำปีวัดที่บ้านเกิดเราก็รับบทนะเป็นประธานในพิธีนะคะมีนานี้ <laughs> รับบทเป็นประธานนะเป็นประธานเปิดงานในพิธี ก็ว่ากันไปนะมีนามีใจ มีนามีใจก็เป็นประธานกันช่ำๆไปเลี้ยงลงทงลงทาน นะเลี้ยงลงทานกันไป เอากงเอาไก่ไปเลี้ยงกันมีนานี้นะคะจบจบ อืม ดีค่ะน้องแพรรี่เฮงเฮงเลยก็ทำบุญบ้างเราก็สายบุญ ทำบุญด้วยค้าขายด้วยอะไรไปอืม นะทำบุญกับผู้ชายแล้วก็ทำบุญกับวัด นะแล้วก็ทำบุญกับผู้ชายบ้างทำบุญกับวัดบ้างสลับกันไป นะตามความเหมาะสมอืม คำที่พี่โพสต์เรื่องลูกค้าอืม ดูสัมภาษณ์ทีวีพูลสนุกมาก ทีวีพูลเอาไปลงอีกแล้วเหรอ ขยันสัมกันไงเพราะว่าสัมภาษณ์ดิฉันมันมีเอนเกจไง ก็เป็นดาราสาว ทุกครั้งที่แบบให้สัมภาษณ์คนก็ดูช่ำนะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ชมประมาณสิบคอมเมนต์ด่าร้อยหนึ่งเออ <laughs> นะอ่ะแพรรี่ผู้ไม่ตายใหม่สัมภาษณ์เมื่อไหร่ก็คนรอฟัง นะทุกครั้งที่แบบมีไมค์ยื่นคนก็รอฟังนะแพรรี่จะพูดว่าอะไรนะเตรียมด่านะ เออก็ว่ากันไปนะรับบทดาราสาวให้สัมภาษณ์ <laughs> นะเป็นดาราประจำเอาไปถามสิไปถามช่องท็อปท็อปดาราสิ ไปถามเลยช่องท็อปดารา ว่าเอ่อใครเป็นดาราหลักของช่อง <laughs> ไปถามเลยท็อปดาราใครเป็นดาราหลักของช่อง <laughs> เวลาสัมเวลาอะไร เออไป คนสวยต้องทำใจค่ะน่ารักค่ะคุณแพรรี่ขอบคุณค่ะใครใจดีส่งอั่งเปาอั่งใจให้ด้วยนะจ๊ะอั่งเปาอั่งใจจ้ะ เดี๋ยวจะไปเดินละ เดี๋ยวอีกสักห้านาทีจะเดินแล้วนะคะจะไปเดินละไปเดินเล่นตอนเย็นๆ วันนี้กินกาแฟแพรรี่นะคะวันนี้กินกาแฟแพรรี่สองซอง ซองเดียวเอาไม่อยู่ค่ะสองซองไปเลยช่ำๆกาแฟแพรรี่สองซองค่ะ จบจบ อืม สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ หน้าใสมากด้วยฟิลเตอร์ค่ะพี่ฟิลเตอร์ล้วนๆเลยจ้ะ พี่จ๋าหน้าใสด้วยฟิลเตอร์จ้ะไม่ได้ใส่ด้วยอะไรอย่างอื่นเลยอันนี้พูดกันแบบจริงจัง จริงจังแล้วก็จริงใจนะหน้าใสด้วยฟิลเตอร์นะ นับรอวันที่สิบสี่แล้วค่ะสวัสดีค่ะวันนี้สีแดงสดใสมากแดงตรุษจีนไง ขออั่งเปาหน่อยจ้าขออั่งเปาจากแม่แม่หน่อยจ้ะแม่แม่จ๋าอั่งเปาจ้ะ อั่งเปาให้หนูหรือยังอั่งเปาให้หนูกันหรือยัง ถ้ายังก็อั่งเปาจ้ะป่ะของขวัญส่งมา เออมาเนี่ยพี่ออนอิสระมาแล้วหนึ่งหนึ่งอั่งเปา อ่าพี่คะกาแฟช่วยเรื่องอะไรบ้างกาแฟดูแลสามด้านนะคะเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพขอหนึ่งออเดอร์ได้ไหม ไปกดกาแฟใครอยากสั่งกาแฟพิมพ์ว่าอยากสั่งมาค่ะไป ช่วยหน่อยขอห้าออเดอร์เดี๋ยวพาไปเดินเลย ขอห้าออเดอร์ใครอยากทานกาแฟแพรรี่พิมพ์มาค่ะ กินกาแฟเพื่อสุขภาพกันทุกวันขอห้าออเดอร์นะคะจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้า จากสี่เก้าเก้าเหลือแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาท เอาไหมเอาไหมจ๊ะ ใครสนใจพิมพ์คำว่าสนใจมาค่ะ ขอแค่ห้าออเดอร์เดี๋ยวไปเดินเลยแม่จ๋าช่วยกันหน่อย จากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้าค่ะพี่กาแฟแพรรี่หนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองดูแลสามด้าน นะคะนี่ช้ำๆแบบนี้เลย สนใจไหมสนใจไหมคะ อ่าสนใจค่ะมาแล้วหนึ่ง อ่าสนใจค่ะมาแล้วหนึ่ง ไม่สนใจแล้วไก่กาขอห้าออเดอร์ก่อนเดี๋ยวจะไปเดินละขอสิบนาทีสิบนาทีขายกาแฟเดี๋ยวจะไปเดินละ อ่ะพี่จ๋าปักหมุดแล้วจ้า พี่จ๋าปักหมุดแล้วจ้าเดี๋ยวจะไล่สรรพคุณให้ฟังนะคะกาแฟแพรรี่เป็นกาแฟที่ดูแลสุขภาพสามด้านนะคะในหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสามสูตรสิบห้าซองนะคะสูตรละห้าซองสูตรแรกนะคะจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกนะคะส่วนที่สองจะมีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว เท็น และเบต้ากลูแคนนะคะดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะสูตรที่สามจะมีส่วนผสมของลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยช่วยบำรุงสายตาและสมองนะคะหนึ่งกล่องมีทั้งหมดสิบห้าซองแบบนี้นะคะจากราคาปกติสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้ากดตะกร้าและชำระเงินสั่งซื้อได้เลยนะคะโปรดีมากโปรดีมากโปรตรุษจีนนะจ๊ะโปรตรุษจีนตรุษไทยนะคะอ่ะขอห้าออเดอร์ขอห้าออเดอร์ ขอแค่ห้าออเดอร์ถ้าใครสั่งกาแฟนะใครสั่งแล้วพิมพ์มาขอห้าบ้านจ้ะแม่ไม่เกินใจมาแล้วจ้ะมาแล้วจ้ะหนึ่งออเดอร์ป่ะเหลือสี่ออเดอร์จ้ะ ขอแค่ห้าออเดอร์ช่วยหน่อยนะคะสองกล่องราคาดีมากโปรสองกล่องกับโปรสามกล่อง นะโปรสองกล่องกับโปรสามกล่องราคาดีมากแม่หรือถ้าไทยไม่มีงบก็กล่องเดียวไปเลยนะคะเออวันนี้เหลือ สองร้อยแปดสิบเจ็ดบาทเองอุ้ยสั่งแล้วค่ะสั่งแล้วค่ะชุมพรค่ะโอเลิศ เอาคนสั่งไม่ได้เป็นคนบอกนะเมื่อกี้อ่ะอ่ะตายแล้วขออีกสามออเดอร์สี่ออเดอร์พี่มา ขอห้าออเดอร์พี่ กาแฟแพรรี่นะคะดูแลสุขภาพสามด้านนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานนะคะใช้ไฟเบอร์ครีมสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะหนึ่งซองให้ความหวานน้อยกว่าหนึ่งกรัมนะคะดูแลสุขภาพกันจริงๆ คนเป็นเบาหวานความดันทานได้หมดเลยเป็นกาแฟสำหรับคนรักสุขภาพนะคะเหมาะสำหรับวัยทำงานและวัย ผู้สูงอายุเพราะว่าดูแลครบจบในกล่องเดียวมีสามสูตรไม่มีใครทำนะคะกาแฟใช้ผงกาแฟโรบัสต้าแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะเออแล้วก็มีไฟเบอร์ครีมมีสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวช่วยดูแลสุขภาพกันไปนะคะฉ่ำๆสั่งแล้วค่ะสองกล่องมาแล้วค่ะออเดอร์ที่สองมาแล้วค่ะกาแฟมีทั้งหมดสามสูตรนะคะสูตรแรกมีส่วนผสมของคอลลาเจนไดเปปไทด์และแอลกลูตาไทโอนนะคะดูแลเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่สองมีส่วนผสมของโคเอนไซม์ คิว เท็น และเบต้ากลูแคนนะคะดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกัน และการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพนะคะสูตรที่สามมีส่วนผสมของลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยดูแลเรื่องของสายตาและก็สมองนะคะเหมาะสำหรับวัยทำงานและวัยผู้สูงอายุ เป็นกาแฟของสำหรับสายรักสุขภาพโดยตรงนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทรานทำเองเป็นเจ้าของ แบรนด์เองเพราะว่าคือกาแฟแพรรี่นะคะใช้แบบว่า เอ่อเกรดแบบพรีเมียม luxu นะคะอ่ะสนใจกดตะกร้าเลยจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้านะคะโปรตรุษจีนลดให้สองร้อยบาทไปเลยจ้ะโปรตรุษจีนนะจ๊ะ อ่ะใครช่วยซื้อหน่อยขออีกสักสามออเดอร์นะคะขออีกสักสามออเดอร์จะได้จบจบไป สามออเดอร์ใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วมาหน่อยค่ะใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วมาหน่อยนะคะกาแฟแพรรี่กาแฟแพรรี่กาแฟสำหรับคนเก๋คนเลิศเขาทานกันสำหรับกาแฟสำหรับผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยกินแล้วหน้าจะได้แบบสวยฉ่ำแบบนี้นะคะเพราะว่าสูตรแรกจะมีส่วนผสมของคอลลาเจนไดเปปไทด์และแอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกกันไปเลยสามสูตรรสชาติจะไม่เหมือนกันนะคะสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งอ่ะคุณแพรรี่คะขอความช่วยเหลือค่าสั่งปลาตามคลิปที่คุณแพรรี่ใน Facebook โอนเงินไปสามวันยังไม่ได้ของเลยคุณพี่โอนเงินไปบัญชีใครคะ คุณพี่โอนเงิน ไปบัญชีใครคะชื่อบัญชีขอบัญชีการโอนเงินค่ะชื่อบัญชีนายไพวันหรือเปล่าถ้าบัญชีนายไพวันพี่สั่งช่องทางไหนทวงช่องทางนั้นได้เลยนะคะถ้าบัญชีคนอื่นคือมิจฉาชีพพี่โดนหลอกนะคะอ่ะกาแฟก่อนเลยค่ะสั่งตอนนี้ไม่โดนหลอกแน่นอนแล้วพี่อ่ะหนูถามหน่อยว่า ไม่หนูไม่หนูถามหน่อยว่าก็รู้อยู่ว่าหนูขายของใน TikTok ทุกวันพี่รู้จักช่องพี่ดูหนูใน TikTok ก็มีตะกร้าทำไมไม่กดตะกร้า ชัวร์ชัวร์เลย TikTok ทำไมไม่กดตะกร้า อ่ะถามหน่อยทำไมไม่กดตะกร้าในต่อต่อ ขอเหตุผลว่าทำไมไม่กดตะกร้าใน TikTok ทำไมถึงไปสั่งกับมิจฉาชีพ ตอบแพรมาสิ เอออ่ะขอถามเหตุผลว่าทำไมไม่สั่งในตอตอเนี่ยตอตอมีตะกร้าปาก็ปักตะกร้าให้ทุกคลิปทุกลิงก์เลย ทำไมไม่กด ทำไมไม่กด ทำไมถึงไปสั่งกับมิจฉาชีพถามหน่อย เออแล้วเวลาแบบโดนโกงคือหาเจอหมดอีแพรรี่อยู่ไหนเดี๋ยวกูตามมาเมนได้มันไลฟ์ใน TikTok กูรู้เดี๋ยวกูจะไป อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมันไลฟ์ใน TikTok เดี๋ยวกูเข้ามาเดี๋ยวกูมาถามมันได้กูหาเจอกูโดนหลอกแล้วกูฉลาดทันทีกูหาเจอหมดมันอยู่ที่ไหนเดี๋ยวกูไปหากูไปเม้นกูไปบอกกูรู้หมดแต่ตอนซื้อกูไม่รู้โอนเงินฉ่ำโดนหลอกปุ๊บหาหมดเดี๋ยวไปค้นหาเพจเขาอยู่เพจนู้นเพจนี้รู้หมดเพจจริงคือเพจอะไร เพจจริงคือเพจอะไรรู้ TikTok ไลฟ์ช่องไหนรู้ขึ้นมานู่นนี่นั่นและไลฟ์ก็บอกทุกวันว่าอย่าโอนเงินบัญชีคนอื่นซื้อของกับใครโอนเงินบัญชีคนนั้นนะช่องจริงผู้ติดตามสามล้านเก้ามีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ข้างหลังทำไมไม่ตรวจสอบ อ่ะก็โดนมิจฉาชีพหลอกไป นะ อ่ะรับผิดชอบให้ทุกกรณียกเว้นโดนมิจฉาชีพหลอกรับผิดชอบไม่ได้ค่ะ เออ เออเข้าใจเปล่า เข้าใจไหม บอกทุกวันไม่ได้ดุค่ะพูดให้ฟังจะได้ฉลาดจะได้ไม่โดนหลอกอีก ไม่ต้องกลัวโดนดุที่ควรกลัวก็คือกลัวโดนหลอกดีกว่าไม่ต้องกลัวว่าโดนดุ โดนดุดีกว่าโดนหลอก พี่โดนดุดีกว่าโดนหลอก ดุก็แค่ดุแต่หลอกคือเสียเงินแล้วไม่ได้และไม่ได้ของเป็นไขมันทานได้ค่ะนะคะ no sugar นะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทานพี่กดตะกร้าเลยขอสามออเดอร์สุดท้ายใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วค่ะ ใครสั่งแล้วพิมพ์ว่าสั่งแล้วนะคะกาแฟแพรรี่หนึ่งกล่องมีสามสูตรการดูแลสุขภาพไม่มีน้ำตาลไม่มีครีมเทียมไม่มีไขมันทานใช้ไฟเบอร์ครีมสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะหนึ่งกล่องมีสามสูตรนะคะสูตรแรกจะมีคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องของผิวผมเล็บกระดูกสูตรที่สองมีโคเอนไซม์ คิว สิบ เบต้ากลูแคนดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพลูทีนกิงโกไบ